สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องปาร์ตี้ว้าวนะคะ ย่ามีมาแนะนำทำน้ำพริกกะปิกินกันค่ะ เราจะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลย เริ่มด้วยกะปิห่อใบตองแล้วไปอบในกระทะนะคะให้สุก ระหว่างรอกะปิสุกนะคะ เราก็ตำพริกกับกระเทียมด้วยกันนะคะ กะปิสุกหอมได้ที่แล้วเราก็เอามาโขลกรวมกันนะคะ เราก็พยายามตำและคลึงนะคะ ให้ส่วนผสมพริก กระเทียมและกะปินะคะเข้ากัน แล้วหลังจากนั้นเราก็บีบมะนาวไป1ลูกค่ะ แล้วก็พยายามคลึงนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน ตัดหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือน้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา หลังจากนั้นนะคะ เราก็บีบส้มวาเลนเซียจีนนะคะ หรือส้มนาเวล ลงไปครึ่งลูกค่ะ ส้มนี้นะคะ หาซื้อได้ในแมคโครนะคะ เมื่อก่อนนี้ครัวไทยนะคะ เขาจะมีส้มจี๊ดนะคะ บีบเพิ่มความหอมนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ส้มจี๊ดหายากค่ะ ก็ลองใช้ส้มวาเลนเซียจีนนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะก็เหยาะน้ำปลาไป 2-3 เหยาะค่ะ เราก็ใช้วิธีคลึงนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ทับหน้าด้วยพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูที่ใส่เข้าไปที่หลังนี่เขาเรียกลูกโดดนะคะ เพิ่มสีสันและความเผ็ดร้อนให้กับน้ำพริกของเราค่ะ สิ่งที่เด็ดมากๆนะคะ เวลากินกับน้ำพริกกะปิก็คือชะอมไข่ค่ะ ทีนี้เราก็ไปทำชะอมไข่กันค่ะ